สวัสดีค่ะ พบกับยายมนคนหนองบัวเหมือนเก่าเหมือนเคยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิมาถ่ายปลาเรดสแนปเปอร์ให้เบิ่ง บ้านเฮาบ่รู้จักว่าเอิ้นปลาหยัง แต่ว่าเอิ้นปลาหยังคือบ้านเฮา แต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่าปลาเรดสแนปเปอร์ ปลาเรดสแนปเปอร์ บ้านเฮาสิเอิ้นว่าปลาอิหยังก็บ่รู้คือกัน ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้า ว่าปลาบ้านเฮานี่เขาเอิ้นอิหยังนี่ แต่ว่าทางอเมริกาเขาเอิ้นว่าปลาเรดสแนปเปอร์เนาะจ้ะ ปลาเรดสแนปเปอร์ มื้อนี้ได้ปลามา แต่ว่าหั้นได้เป็นไซส์เล็กมา ไซส์ขนาดกลาง ขนาดมีเดียม น่าขาดตลาด ของขาดตลาดหลายหลาย บางสิ่งบางอย่างหาซื้อไม่ได้แล้วในอเมริกา ต้องรอของเขานะจ๊ะ ท่าเรือ ตั้งแต่มีประกาศขึ้นภาษีกับของขาด ตัวนี้ไซส์มีเดียมได้ ขายมีเดียมได้นี่จ้ะ ขายไซส์ปานกลางนี่ ราคาก็สิแตกต่างกันนิดหน่อย แพงกว่ากัน 2 เหรียญ 3 เหรียญนี่แหละจ้ะ นี่ก็ตัวน้อย ไซส์น้อย เฮาก็ขายราคาลดหลั่นลงมาจ้ะ เอามาราดแกงขาย เอามาเฮ็ดปลาน้ำจิ้มสามรสขาย ทอดกระเทียมขาย มีสามรสชาติ ร้านไทยคิทเช่นคัปเปอร์โคฟนะจ๊ะ ใครว่างใครอยากจะกินปลาแวะมาได้นะคะ ที่ร้านไทยคิทเช่นคัปเปอร์โคฟจ้า รัฐเท็กซัสจ้า แวะมาได้เด้อจ้าเด้อ ปลาเรดสแนปเปอร์จ้ะ ตัวนี้ก็ตัวเล็ก ตัวเล็กๆ สมอล เท่าฝ่ามือ อันนี้ตัวใหญ่นิดนึง จะแยกไว้ขายไซส์มีเดียมค่ะ ฝรั่งชอบมาก คนผิวสีนี่ชอบมากเลย เรดสแนปเปอร์เนี่ย ชอบชอบ ฝรั่ง พวกคนผิวสีอะ ชอบปลาเรดสแนปเปอร์มาก เขากล้ากินนะ เขากล้าจ่าย โอเคจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า